ด้วยความเคารพครับตั้งสติกันนิดหนึ่งในการเสพข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะผสมโรงกับต่างชาติกับ เอ็น จี โอ ในการ กลโคตรรัฐบาล มาย้อนปมอุยกูร์กันสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ค่ะ
ย้อนปมอุยกูร์กันสักนิดหนึ่ง อุยกูร์สี่สิบคนที่เราส่งกลับประเทศจีนที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับย้อนปมอุยกูร์
ต้องย้อนไปเลยตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เอาเลยคุณแมวสาว
ตมหกค่ะ
คุณแมวสวยเอา
<laughs> วันนี้มาแทนแมวสาว
อ่ะ
ตมหกจับกุมอุยกูร์ลี้ภัยมา สองร้อยยี่สิบ คนนะคะ จับได้ที่สงขลา หลังจากนั้นก็กระจายส่งตัวไปขังทั่วประเทศไทย
เพราะเพราะจำนวนมันเยอะ ดังนั้น ดังนั้นต้องใช้ ห้องกักกันคนต่างด้าวหลายแห่งหลายจังหวัดดังนั้นเมื่อจับได้สองร้อยยี่สิบคนที่สงขลาดังนั้นจึงต้องเกิดการกระจายไปฝากขังตามที่ทางต่างๆจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นั่นก็เหตุการณ์เมื่อมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันก็เป็นเงื่อนปมทางการเมือง
ค่ะ
ตามสมควร
อือฮึ
จีนก็อยากจะได้ ตัวทั้งสองร้อยยี่สิบสองคนกลับไป
ให้ส่งกลับคืน อืม
ขณะเดียวกัน หลากหลายประเทศทั้งโลกตะวันออกตะวันตกและโลกมุสลิม บางประเทศก็ยื่นหน้าเข้ามายุ่งด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
ระบุว่าห้ามส่งกลับไปประเทศจีน ต้องส่งกลับไปประเทศที่สามเท่านั้น
ค่ะ
อ่ะว่ากันไป
อืม มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยก็เลยส่งอุยกูร์ลี้ภัยที่เป็นผู้หญิงและเด็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนไปตุรกีค่ะ ประเทศที่สาม หลังจากนั้นกรกฎาคมปีเดียวกันนะคะ ไทยส่งอุยกูร์ลี้ภัย หนึ่งร้อยเก้า คน ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายค่ะ กลับประเทศจีน อันนี้แหละนะคะ หลังจากนั้น
ครับ
เกิดม็อบค่ะ บุกสถานกงสุลไทยในนครอิสตันบูลตุรกี เพราะว่าเขาไม่พอใจที่ไทยส่ง หนึ่งร้อยเก้า คนนี้กลับไปให้จีน
โอเค สรุปก็คือมีนาห้าเจ็ด เราจับอุยอุยกูร์ลี้ภัยสองร้อยยี่สิบคนทันทีที่ข่าวนี้กระจายกันออกไปจีนก็กดดัน ประเทศไทยจะต้องส่งกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศไทยไอ้ที่ที่ที่ประเทศจีน
ค่ะ
โลกตะวันตกและมุสลิมบางประเทศก็กดดันเข้ามาที่ประเทศไทยไม่ได้ เขาลี้ภัยมา มันมีนัยยะทางการเมืองดังนั้น ต้องดูแลดังนั้นถ้าเขาจะไปไหนที่เป็นประเทศที่สามต้องให้เขาไป
อืม
จีนบอกไม่ได้ โลกตะวันตกบอก ส่งกลับจีนไม่ได้เอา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 ประเทศไทยก็เป็นลูกบอลเขาเตะไปเตะมาผลประโยชน์และจุดยืนของประเทศไทยต่อเรื่องนี้ควรจะวางอย่างไร
ค่ะ
แก้แบบ แบบไทยๆหรือเปล่า
อืม
มิถุนา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยเลือกที่จะคัด ผู้หญิงและเด็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนส่งไปที่ประเทศตุรกีประเทศที่สาม
ค่ะ ใช่
ทำไมต้องเป็นตุรกี มันมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ยาวประเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อน
ค่ะ
เอาไว้ว่างๆจะเล่าให้ฟัง
อือฮึ
เดือนถัดมากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ เอาอีกร้อยกับเก้าคน ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายส่งกลับไปที่ประเทศจีน เอาเป็นว่าพยายามพยายามที่จะตอบโจทย์ต่อแรงกดดันจากทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
เราเนี่ยอยู่ตรงกลาง จีนกดดันมาอ่ะส่งให้ร้อยกับเก้าคนเอาเป็นผู้ชายไปนะ โลกตะวันตกและมุสลิมบางประเทศกดดันมาใช่ไหมงั้นคัดเอาผู้หญิงและเด็กร้อยเจ็ดสิบคนอ่ะไปตุรกีตุรกีคุณต้องยอมรับนะ
ไปตุรกี ค่ะ
ถ้าไม่ยอมรับแล้วก็ส่งไปไม่ได้เมื่อตุรกีเขาบอกโอเคผู้หญิงกับเด็กร้อยเจ็ดสิบคนเขารับก็ ส่วนนี้ก็ส่งไปดังนั้นเกิดการส่งเป็นสองทางไอ้ส่งไปตุรกีไม่มีปัญหาไอ้ส่งกลับจีนมีปัญหาเกิดม็อบไปอาละวาดที่กงสุลไทยในนครอิสตันบูลเมืองหลวงของตุรกี
ค่ะเพราะเขาคัดค้านไม่พอใจ
ไม่พอใจ ไม่พอใจ
ค่ะ
แต่หนักไปกว่านั้นอีกจากมิถุนามากรกฎาแล้วข้ามมาสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดอะไรขึ้น
เกิดเหตุระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณค่ะ มีผู้เสียชีวิตนะคะ ยี่สิบ คนบาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยสามสิบ คน ถัดมาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
ครับในเวลาต่อมาตำรวจไทยจับ
ชาวอุยกูร์ได้สองคนค่ะ
ก็คือ
นั่นก็คืออาเดมคาราดักนะคะ แล้วก็ไมโรลียูซูฟูนะคะ
นักสิทธิมนุษยชนก็โดดเข้ามา take care คาราดักแล้วก็ยูซุฟูมากมายมหาศาล แต่ มีใครสักคนไหมย้อนกลับไปส่องกล้องมอง ครอบครัวผู้สูญเสีย
อืม
เหตุการณ์ครั้งนั้นตายยี่สิบ
ค่ะ
เจ็บหนึ่งร้อยสามสิบในหนึ่งร้อยสามสิบไม่ใช่ว่าจะฟื้นคืนสู่สภาพปกติได้ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบนะบางจำนวนก็ มีตำหนิอยู่บนร่างกายกลายเป็น ทรมาเป็นบาดแผลแห่งชีวิตไปจนตลอดนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีใครไป take care เขามั่งก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สังเกตไหมครับว่า นอกจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเก้าคน ที่เหลือไปไหน
อืม
อยู่อย่างไร
ค่ะ
ถ้าคุณเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกหนึ่งร้อยเก้ามันน่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆน่าจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแต่จับมาสองร้อยยี่สิบใช่ไหมมันก็เหลือสี่สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่สิบเนี่ยสี่สิบเนี่ย เชื่อไหมครับจากปีห้าเจ็ดที่จับได้สี่สิบคนเนี่ยจากปีห้าเจ็ดที่จับได้ตกค้างอยู่ในเขตประเทศไทยประเทศไทยจนกระทั่งถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปี
ใช่
สิบเอ็ดปีอ่ะ
ถูกคุมขังอยู่นานมากนะคะ
ขังแบบไม่มีกำหนด
อืม
จีนก็ จี้เข้ามาทุกวันทวงถามเข้ามาทุกเดือน
ค่ะ
ยกเป็นประเด็นเจรจาขึ้นมาทุกปี
ส่งหนังสือมา
เมื่อไร จะส่งตัวกลับ ประเทศจีน
ค่ะ จนกระทั่งกุมภาพันธ์เนี่ยแหละที่ผ่านมา
โลกตะวันตก โลกตะวันตกประเทศมุสลิมบางประเทศก็ก็กดดันเข้ามาตลอดเวลา
อืม
เอ้ย ห้ามส่งกลับไปที่ประเทศจีนนะ
อืม
ก็อย่างนี้แหละตกค้างมาจนกระทั่งถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในที่สุดนะ ในที่สุดนะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ในที่สุดประเทศไทยก็ตัดสินใจส่งทั้งสี่สิบ
ส่งกลับค่ะสี่สิบ คน
อุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีน ไล่เรื่อยจนกระทั่งกลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก
ต่อเนื่องจนถึงเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ด
ต่อเนื่องถึงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ขณะนี้ทั้งสี่สิบ ไปอยู่ที่ซินเจียงแล้วโอเค
อืม